สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับสมัย
และแพรค่ะในช่วง
Girls Review
วันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยก็อยู่ที่ร้านลินคาเฟ่ค่ะ
ค่ะ
ร้านนี้นะคะก็ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเมืองทองโครงการที่1ซอย3ค่ะ
ค่ะ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าร้านเนี่ยจัดสรรพื้นที่ได้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามีทั้งร้านคาเฟ่ร้านขายของแล้วก็ร้านอาหารเลยค่ะ ซึ่งที่นั่นนะคะก็จะมีทั้งภายในร้านคาเฟ่แล้วก็นอกร้านด้วยบอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยดีสุดๆเลยค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะ Girls Review ของเราเนี่ยก็ขอรีวิวในส่วนของลินคาเฟ่นะคะ
ค่ะ ซึ่งเราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ขนมด้วยนะคะ ว่าหน้าตาเนี่ยจะน่าทานและอร่อยอร่อยกันแค่ไหน
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยค่ะ
ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมนู signature ของร้านนี้มีอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับเมนูใหม่ประจำสัปดาห์นี้ของทางร้านนะครับก็จะเป็นเมนูลูกตาล Long Black ทางด้านข้างนะครับผมตัวนี้จะเป็นกาแฟที่ผสมน้ำช่อดอกมะพร้าวเข้าไปด้วยครับ
น่าทานมากเลยนะ
ครับ
รับเป็นเมนูลูกตาลลองแม็กหนึ่งค่ะ
ได้ครับส่วนอีกตัวหนึ่งถ้าชอบทานนมเราจะแนะนำเป็นเมนู
ค่ะ
ice cinnamon latte นะครับตัวนี้เป็นกาแฟผสม cinnamon ของทางร้านครับ
ได้ค่ะ
ครับ
แล้วขนมมีอะไรแนะนำไหมคะ
ครับถ้าเป็นขนมเนี่ยก็จะมีเป็นทางเลมอนเค้กกับคุกกี้ของ ทางร้านนะครับตัวนี้จะนำเสนอเป็นพิเศษเลยเพราะว่าขายดีทั้งคู่เลย
ไม่ได้แบบว่า
อ๋อเป็น homemade เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้เราทำเองเลย
อ๋อได้ค่ะงั้นตามนี้เลยค่ะ
งั้นเราจัดหมดเลยเนาะ
เออได้ค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ ส่วนเมนูเนี่ยจะน่าทานน่าอร่อยขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ ทุกเมนูของเราเนี่ยก็มาเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันที่เมนูเครื่องดื่มแรกนะคะ ก็คือลูกตาล Long Black ค่ะ
ส่วนอันนี้นะคะก็เป็น Ice Cinnamon Latte ค่ะ
และอีกหนึ่งเมนูเครื่องดื่มนะคะ ก็คือ Plum Orange ค่ะ
ส่วนขนมนะคะก็จะมีตัวเลมอนเค้กนะคะแล้วก็คุกกี้ homemade ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าทุกเมนูเนี่ยสีสันน่าทานมาก
น่าทานมากอะแต่ว่าร้านนี้นะคะเขาก็มีคอนเซปต์ในการที่แบบเป็น DIY เครื่องดื่มเนาะอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้แบบเหมือนมีการ
ใช่
DIY ทำอะไร
ทำกิจกรรมกับเครื่องดื่มไปด้วยให้แบบสนุก
ใช่ อะอย่างของพี่สมายเป็นไซส์อะไร
ก็ใช้เป็นช็อตเอสเปรสโซ่นะคะเทนะคะ ค่อยๆเทผ่านลูกตาลนะคะลงไป เหมือนจะเป็นแบบ layer ข้างบน
อื
อุ้ยน่าทานมากอ่ะ
ม กลิ่นกาแฟหอมมากเลย
ใช่
ส่วนตัวนี้นะคะ Ice Cinnamon Latte นะคะเขาก็จะมีตัว cinnamon ที่เอาไปเผานะคะมาให้เราคนไปในกาแฟนะคะให้มันมีกลิ่นแบบ cinnamon เพิ่มขึ้นเนาะคนเลย
ก็คือน้องแพรกลัวไม้หักว่างั้น <laughs> กลิ่นหอมมาก
อืม เออเดี๋ยว cinnamon ฮะแต่กลิ่นแบบ cinnamon ชัดมาก อ่ะอีกอันนึงเป็นอะไรคะพี่สมาย
ส่วนเมนูนี้นะคะ เราก็จะใช้ตัวเลมอนเนดโซดานะคะ ค่อยๆเทลงไปค่ะ
แล้วตัวน้ำแข็งข้างในนะคะก็เป็นเหมือนบ๊วยที่เอามาทำเป็นน้ำแข็งน่ารักมากเลย
ใช่
อืม
มีความซ่า มีความซ่าเนาะ
โซดาไง เออ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะมาเริ่มทานกันที่เมนูแรกนะคะ
อ่ะ
ลูกตาล warm black นะทุกคน อืม
อร่อยไหม
อร่อยต้องบอกก่อนว่าสมายเป็นคนที่ไม่ค่อยทานกาแฟเท่าไหร่แต่ว่าพอเรามาทานตัวเนี้ยบอกเลยว่า
ทานได้ใช่ไหม
รู้สึกว่าทานได้แล้วแบบทานง่ายมากอร่อยมากด้วยเพราะว่า
อืม มีลูกตาล
ชอบความแบบลูกตาลแล้วแบบมีกลิ่นหอมเดี๋ยวเรามาลองชิมลูกตาลกันนะคะ อื้อหือ
หวานไหม
เนื้อนุ่มมากอ่ะละมุนมาก
อืมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองของแพรนะคะตัวนี้เป็นไอซ์ cinnamon latte นะคะ
เป็นไงกลิ่น
หอมจริงกลิ่นแบบ ได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่นน่าจะเป็นกลิ่นจากตรงเนี้ย
cinnamon อ๋อเหรอ โอเค
ใช่
ลองชิมดู อืม
เป็นยังไงมันเป็นยังไง
ดีมากมันดีมากจริงๆมันเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นกาแฟนมเนาะลาเต้แล้วก็แบบมีกลิ่น cinnamon แบบอ่อนๆ
ละมุนละมุน
เออเรียกว่าอะไรนะกลมกล่อมมากอ่ะเดี๋ยวพี่สมายลองตัวนี้ดีกว่า
กลมกล่อม เรามาลองกันอีกหนึ่งเมนูเครื่องดื่มนะคะ
แต่พอมาละลายมันก็เป็นแบบบ๊วยเป็นชิ้นๆเลยเนาะ
ใช่เป็นแบบ texture ของมันเป็นเนื้อบ๊วย
อืมมีเนื้อบ๊วยด้วยใช่ อืมอ่ะเปรี้ยวไหมแบบเปรี้ยวๆนิดนึงไหม
มีความแบบเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวซ่าๆแล้วแบบหอมกลิ่นบ๊วยมากรู้สึกแบบ
อืม
ยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนอ่ะพอทานเมนูนี้เข้าไปคือแบบรู้สึกแบบสดชื่น fresh ไม่ไหว fresh มาก
อ่ะงั้น ระหว่างรอพี่สมายกินนะคะเดี๋ยวเรากินของหวานเลยดีกว่า
อร่อยจริง
อ่ะเรามาเริ่มจากตัวเลมอนเค
เลมอน้เค้ก
กอืม
น่าทานมากเลยอ่ะ
อืมน่ากิน
ตักเข้าไปคือเนื้อแน่นมาก
ตรงข้างบนเหมือนมันจะเป็นเหมือนน้ำตาลเคลือบ
น้ำตาลคือแบบ
ใช่
อร่อย
อืมรู้แล้ว
อร่อยน้ำ
ไอตัวน้ำตาลที่เคลือบข้างบนอ่ะ
จริงๆแล้วมัน
เหมือนเป็นเลมอนปะ
ใช่ไม่ใช่น้ำตาลแบบจ๋าขนาดนั้นแต่เป็นน้ำตาลที่แบบว่า
มันไม่ใช่น้ำตาลหวานหรอกมันเปรี้ยวๆอ่ะ
มีความเปรี้ยวๆของเลมอนอะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าก็ยังมีความแบบอมเปรี้ยวอมหวานเออเขาเรียกว่าอมเปรี้ยวอมหวานเนาะ
โอ้ยตื่นเต้นจัง ตอนแรกอะนึกว่าน้ำตาลข้างบนมันจะเป็นเหมือนแบบเคลือบให้หวาน
ใช่
เหมือนกินแล้วแบบ
แต่ความจริงแล้วคือมันมีความเปรี้ยวของเลมอนแต่ก็ยังมีแบบความหวานของน้ำตาลอยู่แล้วก็แบบกลิ่นเลมอนอะ
เปรี้ยว ใช่
กลิ่นเลมอนคือไปด้วยกันได้มากกับเนื้อเค้ก
อืม สำหรับใครที่แบบสั่งเครื่องดื่มแล้วกลัวเลี่ยนเนี่ยก็สั่งตัวแบบเลมอนเค้กมาตัดเลี่ยนได้ดีเลยเพราะมันมีความเปรี้ยวเนาะ
อืม
อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาลองตัวคุกกี้โฮมเมด
ใช่
อ่า
สังเกตได้เลยว่าตรงนี้คือเป็นสตรอเบอรี่เนาะ
อืมแล้วเราก็เล็งตรงนั้นเลยนะ
ให้เราเรียนตรงนี้เลยตักตรงนี้เท่านั้น
<laughs> อ่ะอันจิ้มครับผม อร่อยจัด
อร่อยจัด เนื้อสตรอเบอรี่คือแน่นมากเนื้อถั่วเนื้อสตรอเบอรี่ในคุกกี้
มีกลิ่นถั่วด้วย
ใช่เพราะว่าข้างในคุกกี้ที่เขา homemade มาเนี่ยคือมีอะไรบ้างนะน้องแพร
มีเป็นรวมถั่วเนาะแล้วก็จะมีตัวสตรอเบอรี่
ใช่ ใช่นี่ถั่วสตรอเบอรี่ชิ้นใหญ่มาก
เนี่ยชิ้นใหญ่ๆก็คือเป็นนี่หมดละ <laughs> ชิม
เรามาลองทานกัน
อืม
กรุบเนาะ
อืม
รู้สึกว่า เนื้อมันแน่นอะ
มันเหมือนมีความธัญพืชนิดๆเนาะ
ไส้ข้างในอะ ใช่เหมือนคุกกี้ธัญพืชแล้วก็เนี่ยที่ได้ตัวชิ้นสตรอเบอรี่ไปใช่ปะ เนื้อมันแน่นมากเนื้อมันแน่นกับคุกกี้มาก
อืม ของแพรนี่กัดไปเจอไอตัวแบบมันเรียกว่าไงแอลมอนด์
อัลมอนด์
มีความแบบกลิ่นแอลมอนด์แรงมาก อร่อยนะ
อร่อยอ่ะพี่ว่าพี่ชอบคุกกี้มากเลยที่มีสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ไง
อืม <laughs> ถ้ายังไงนะคะเดี๋ยวพวกเราสองคนก็ต้องขอตัวไปทานก่อนนะคะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็ไปชมบรรยากาศรอบๆร้านเลยว่ามันแบบร่มรื่นจริงๆอย่างที่เราบอก
ใช่
สำหรับร้านลินคาเฟ่วันนี้นะคะก็ถือว่าบรรยากาศร้านดีมากๆเลยเหมือนเราแบบได้นั่งกินกาแฟอยู่แบบท่ามกลางสวนท่ามกลางต้นไม้เนาะ
ใช่แล้วก็รวมถึงขนมแล้วก็เครื่องดื่มที่เราได้ทานไปวันนี้บอกเลยว่าอร่อยแบบมากๆเต็ม10ไม่หักเลยแล้วก็ได้สนุกไปกับการทำเครื่องดื่มด้วยเนาะ
ใช่แล้วก็ขนมก็ยังเป็น homemade เนาะก็คืออร่อยมากๆจริงๆสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะตามมาที่ลินคาเฟ่นะคะก็ตามมาได้เลยที่หมู่บ้านเมืองทองโครงการ1นะคะซอยที่3ค่ะ
ใช่ และเช่นเคยนะคะวันนี้พวกเราเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในช่วง Girls Review กับช่อง Mono29 Music Station ค่ะ
กด 202 ผ่านกล่อง 3BB กิกะทีวีที่นี่ที่เดียวค่ะสำหรับวันนี้พวกเราของคนขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย